ก็เป็นลูกปลาวัยสองสัปดาห์นะครับ ที่ผมทำการ ย้ายนะฮะจาก บ่อเพาะที่เป็นกล่องโฟมนะฮะนำมาใส่ในบ่อเพาะ ที่เป็นพลาสติกแล้วนะครับ แล้วก็ได้นำตัวเมียหรือตัวแม่ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแต่ตัวผู้นะฮะที่ทำการเลี้ยงลูกอยู่นะฮะวิธีการให้อาหารนะครับ ก็คือใช้ช้อนนะฮะตัก ตักอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำ น้องๆมือใหม่นะฮะที่เพาะเลี้ยงปลากัดไว้ แล้วไม่มีไรแดงนะครับ จะมาแนะนำอาหารเพื่อใช้เลี้ยงปลากัดนะฮะสำหรับ น้องๆที่ไม่มีไรแดง อาหารเลี้ยงปลากัดนะฮะก็มีด้วยกัน หลากหลายชนิดหลากหลายอย่างนะครับ ก็แบ่งเป็นตามช่วงวัยไปนะฮะสำหรับอาหารที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ที่แนะนำในวันนี้เป็นอาหารปลากัดที่ ต่อยอดนะครับ หรือว่าขุนขุนขุนต่อจากพวกพารามีเซียม หรือไข่แดงต้มสุกนะฮะอาหารที่ผมแนะนำให้เปลี่ยนในวันนี้นะครับ ก็คือเต้าหู้ไข่นะฮะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ก็หาไม่ยากฮะเต้าหู้ไข่ก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านจำหน่ายอาหารสดทั่วไปนะฮะหรือพวกเฟสมาร์ททั่วๆไปนะฮะ สำหรับน้องๆที่มีปลาไม่เยอะนะครับ ก็ทำทีละน้อยๆได้นะครับ อย่างผมผมก็ทำอยู่ประมาณครั้งละหนึ่งช้อนนะฮะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนี่สามารถขุนปลาได้ประมาณ สี่ห้าคอกเป็นอย่างน้อยนะฮะสี่ห้าคอกหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็วิธีการก็คือใช้เต้าหู้ไข่นะฮะ หรือถ้าใครมีเวลาจะใช้ไข่ตุ๋นก็ได้นะครับ แต่ผมว่าเต้าหู้ไข่มันสะดวกแล้วก็หาง่ายนะฮะใช้ หลังจากที่เราได้เต้าหู้ไข่นะฮะเราก็ควรจะต้องมีอย่างอย่างก็คือ กระชอนหรือตะแกรงตาละเอียดนะฮะอันนี้ก็มีขายที่ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับที่ร้านทุกอย่างยี่สิบ หลังจากนั้นนะครับให้มือใหม่ใช้ปลายช้อนนะครับ ขูด ขูดนะครับ ขูด ขูดเพื่อให้ เต้าหู้ไข่ของเรานะฮะมีความละเอียด ละเอียดมากๆนะครับ ยิ่งละเอียดยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เจ้า ลูกปลาของเรานะฮะในวัยสองสัปดาห์นะฮะยังมีขนาดเล็กนะฮะปากก็ยังเล็กอยู่นะครับเขาไม่สามารถที่จะกินอาหาร ชิ้นใหญ่ๆได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องทำอาหารให้มีขนาดเล็กนะครับ การให้เต้าหู้ไข่นะฮะจะทำให้ปลาเจริญเติบโตดีนะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะฮะว่าถ้าให้มากๆไปน้ำก็จะเน่าเสียได้นะฮะ เราก็ควรจะต้องให้ในปริมาณที่เหมาะสมนะฮะ เอาละครับ ก็ได้เต้าหู้ไข่ที่เราทำการขูดมาแล้ว ก็จะได้มาเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ควร เสริมเพิ่มนะฮะอาหารเข้าไปอีก วันนี้ที่ผมเสริมและเพิ่มอาหารมาก็เป็นประเภทอาหารเม็ดบดละเอียดนะฮะนี่ผมบดไว้แล้วนะครับ อาหารเม็ดบดละเอียดนะฮะมันก็ยังจำเป็นอยู่สำหรับลูกปลาที่มีขนาดปากเล็กนะครับมีตัวที่เล็กกว่าเพื่อนๆในในคอกนั้นนะฮะเพราะว่าอาจจะกินเต้าหู้ไข่ไม่ได้อาหารเม็ดบดละเอียดก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ เหมาะสมนะฮะก็ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับอย่างประมาณปลายช้อนแค่นี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเติมน้ำน้ำเปล่านะฮะประมาณครึ่งแก้วนะครับ หลังจากเติมน้ำเปล่ามาแล้วนะครับก็ทำการคนนะครับให้ อาหารที่ เป็นอาหารผงบดละเอียดนะครับละลายเข้ากับ เต้าหู้ที่เราบดไว้นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะได้อยู่ประมาณนี้ ก็ สามารถนำไปให้ลูกปลาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไป ดูวิธีการให้กันนะครับ ในส่วนของวิธีการนำมา เลี้ยงนะครับ ลูกปลานะฮะอันนี้ก็เป็นลูกปลาวัยสองสัปดาห์นะครับที่ ผมทำการ ย้ายนะฮะจาก บ่อเพาะที่เป็นกล่องโฟมนะฮะนำมาใส่ในบ่อเพาะ ที่เป็นพลาสติกแล้วนะครับ แล้วก็ได้นำตัวเมียหรือตัวแม่ออกไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะมีแต่ตัวผู้นะฮะที่ทำการเลี้ยงลูกอยู่นะฮะวิธีการให้อาหารนะครับก็คือใช้ช้อนนะฮะตัก ตักอย่างนี้เลยครับอย่างนี้ฮะ แล้วก็เทลงไปเลยครับ ฮะเทรอบๆทั่วๆอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับผมให้ วันละหนึ่งช้อนนะครับช่วงกลางวันนะฮะ ผมจะให้แบบนี้นะครับคือ พยายามปรับนะฮะให้ลูกปลาเขา คุ้นชินคุ้นเคยกับอาหารที่เรา ทำมาให้ก่อนนะครับถ้าเขาคุ้นชินกับอาหารแล้วนะครับเราค่อยเพิ่มปริมาณตามจำนวนลูกปลานะฮะถ้าลูกปลาเยอะกว่านี้นะครับก็ให้สักสองช้อนได้นะครับ แต่ก็ยังแนะนำไม่ควรให้ทีละเยอะๆนะครับเพราะอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้ เอาละฮะก็วิธีการให้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครที่สนใจ ชุดขยายน้ำเขียวนะฮะผมมีจำหน่ายชุดเล็ก หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ชุดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ นะฮะ แล้วก็มีอามีอามีนะฮะหนึ่งขวด หนึ่งร้อย สามขวด สองร้อย นะครับ แล้วก็มีไข่ ไรแดงนะครับเป็นไข่ไรแดงสยามนะครับเม็ดละสี่สิบ ค่าส่งเหมาจ่าย สี่สิบ บาทนะฮะใครที่มองหาหรือต้องการอยู่ก็ทักไปใน ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ ไอ ที ระยองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัว I ตัว T R A Y O N G นะครับ หรือที่เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ นะฮะก็ยินดีให้บริการนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ